เสียงเหมือนหมาโดนรถทับเลยพี่ริต้า อ๋อ ต้องขึ้น ต้องขึ้นอาร์คทุกคนอ้าเอ้ยพี่ริต้าเหนื่อย อ้าต้องขอโทษด้วย โอ้ ค่ะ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 แบบอะไรครับเนี่ย น้องเขาลงไปไหนกัน เอาลงไปตายเหรอ ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ คนนะคะเข้าสู่ช่อง Rita Kitcat แล้ววันนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วกับเกม Roblox นั่นเอง แล้ว map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะชื่อ map ว่า No Jumping Difficulty Chart Obby นั่นเองค่ะทุกคนก็คือเป็น map ที่ห้ามกระโดดนะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงเมื่อปราศจากการกระโดดนะคะทุกคน แต่ใดๆอะคือ เอฟ ซี เราน่ารักมากเลยทุกคนดูดิ เอฟ ซี เขาแบบยืนเรียงต่อแถวกันอย่างสวยงามเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ เพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลานะ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวดู เอฟ ซี จะแตกลังไหม มา <laughs> ตามกันมาเป็นซอมบี้เลย เราไปเดี๋ยวเริ่มเริ่มตรงนู้นค่ะ เริ่มตรงนู้น มาค่ะ มาค่ะ ไป เอฟ ซี แตกลังไป อ๋อ คือเรากระโดดไม่ได้เลยนะคะทุกคน เราจะต้องห้ามหัวร้อนนะคะ อืมอาหา เอ้า กระโดดไม่ได้แล้วขึ้นยังไงอะงง น้องเขาตกกันไปเป็นแถบๆ เอ้า กระโดดไม่ได้แล้วจะขึ้นยังไงอะ อ๋อ มันเป็นบันไดค่ะทุกคน มันเป็นบันไดเราจะต้องกดแบบกดยาวค่ะ เพื่อที่จะขึ้นไปนะ อย่างนี้นี่เอง โอ้ เสียวตก เสียวตก โอเค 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 โอเคนะคะทุกคน ไปนะคะไป ยาวไป ยาวไป ยาวไปนะ ก็แย่สบายทุกคน ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ เอาแล้วไปยังไงอะไม่กระโดดอะ เสียงเหมือนหมาโดนรถทับเลยพี่ริต้า ไปยังไงไม่กระโดดอะทุกคน อ๋อจะต้องไปแล้ว ไปไงอะอ้า อุ้ยไปได้แล้ว ไปไปไป checkpoint checkpoint เรานะคะมัน professional นะ เออ อึบเออ เออ ไม่ต้องไม่ไม่ต้องหวังว่าจะกด spacebar เลยนะทุกคนอึบโอเคอึบโอเค เราต้องใช้ใช้ทักษะนะคะ ต้องใช้ทักษะนิดนึงนะคะ ในการเล่นเกมนี้นะ เออ เสียวตกจัง โอเค ไปได้ไปได้ไปได้ มีน้องๆนะคะ spoil มาว่า แรกๆอ่ะก็ง่ายค่ะทุกคนแต่หลังๆจะเริ่มยากนะว้าไปไหนอะเนี่ยตกใจ โอเค checkpoint ตราบใดที่เราเรากดไว้ตลอดนะคะทุกคนคิดว่าไม่น่าจะเป็นอะไร map ห้ามกระโดดเขาก็ทำ map มาเพื่อแบบเอื้อเอื้อให้กระโดดง่ายๆอยู่แล้วกระโดดง่ายๆก็เขาห้ามกระโดดไงให้แบบผ่านไปง่ายๆค่ะทุกโอ้โหน้องน้องตกเลย อ่ะโอเคโอเคได้อยู่ อ่ะโอเค ยังได้อยู่ค่ะทุกคนอ่ะได้หลบอ่ะโอเคไปได้แล้ว <sighs> ชีวิตเราโอ้ย เกมนี้มันตื่นเต้นเร้าใจจริงๆเลยอ่ะ โอเค อ๋อต้องขึ้นอ่ะต้องขึ้นอาร์คทุกคน เฮ้ยขึ้นมาได้แล้วทุกคน เราใช้ความ เออมุ่งมานะนะคะ โคตรลุ้นเลยทุกคนก็ดีอ่ะ โอเค โอ้ยทุกคน มีหัวใจ <laughs> หมดแล้วความสวยของเราที่สะสมมานะคะทุกคนนี่คือกระอ่ากระโดดโอเค กระโดดอะไรกระโดดว้า โอเค เออเหนื่อยจังอ้าว อ๋อลงไปข้างล่างอ้าวอ๋อลงไปโดยห้ามโดนโอเคขึ้น เหนื่อยมากค่ะทุกคนบอกตรง เย่ ไม่ค่อยอยากเท่าไหร่นะ อ้าเออพี่ตาเหนื่อยโอเคโอเคโอเค อ่ะพี่ตารู้ทริคแล้ว มันต้องทำอย่างนี้ค่ะทุกคน เออทำอย่างนั้นแหละ ตายก่อนไหมเนี่ย น้องบอกว่าแบบนี้เป็นแบบหัวร้อนนะคะ พี่ตาเริ่มเชื่อแล้วนี่แบบแค่ไม่กี่ stage พี่ตาก็หัวร้อนแล้วนะ ทุกคนดูน้องนี่ชีวิตน้องคนน่าสงสารกันแค่ไหนอะ เราต้องไม่รีบค่ะทุกคน กดเบารัวๆแล้วไป <laughs> ไม่ตก โอ้ เปื่อเอื้อจะตาย จะตายแล้วเหนื่อยทุกคนเลือดก็เหลืออยู่แค่นี้โอ้ยอะไรกันครับเนี่ย อือโอเค ไป พี่ลิต้าไม่รู้ว่ามันไปยังไงอะแต่พี่ลิต้าก็ตามตามน้องไป น้องนะคะเขามีประสบการณ์มาก่อนนะเขาอาบน้ำร้อนมาก่อนอันนี้พี่ลิต้าเพิ่งเคยเล่นไปครั้งแรก เดี๋ยวนะไปยังไงให้ไม่ตายเดี๋ยวนะ อ๋อต้องให้น้องนำ โอเค ง่ายอยู่ โอ้โห ใครจะขึ้นได้ครับเนี่ย อ๋อ เราไงขึ้นได้ พอดีผมมันเก่ง เองโอ้ยผมเหนื่อย ไปไงอะติดอะไรก็ไม่รู้อะอ๋อ ต้องไปอย่างนี้ ขึ้น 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 เอาตรงนี้มีบันได มีบันได บันได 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 โอเค เฮ้ checkpoint checkpoint ก็อุ่นใจ เสียงดังมากนะทุกคนอ้าต้องขอโทษด้วย โอ้ แบบอะไรครับเนี่ย น้องเขาลงไปไหนกัน เอาลงไปตายเหรอ โอเค ด่านนี้มันเป็นด่านที่อึดอัดทุกคน กระโดดก็กระโดดไม่ได้เดินเลยต้องเดินช้าอีก โอเค ไปไปไป อีกแล้วอ่ะ อ้า ไม่อยากตก โอเค ผ่านได้แล้วทุกคน แล้วเหนื่อยมากเลยบอกตรง เหนื่อยกรี๊ดอะทุกคนไม่ได้เหนื่อยเล่นนะ เหนื่อยอ้ายเหนื่อยกรี๊ดอะ ได้ยังได้ ได้แล้ว เจ็บคอมากเลยทุกคน ไป ขอเวลาสักเจ็ดสิบปีในการพัก เฮ้ย เรารู้ทริคแล้ว โอเค โอเค ตรงนี้ก็คือตรงที่เหยียบไม่ได้แน่ๆเลยเออ อ้า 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 โอเค ตก เออ อ้าว ขึ้นไม่ได้อ่ะ เฮ้ย อ้าว ก็ขึ้นได้นี่ ทำไมตอนแรกมันอืดอ่ะ โอ้ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ยาก ตรงนี้ยาก ฮึบ ไปยังไงอะเต็ง เฮ้ย อ่า ไปไงต่อ เหนื่อย เอ้ย ทุกคนเราเหนื่อยอะแบบเหงื่อแตกละ เกรงอะทุกคน และอึดอัดเพราะอากาศโดดไม่ได้ ไปได้แล้วทุกคน เพราะว่า ผมเหนื่อย โอเค อ๋อ เราสามารถ control ได้นี่ไง control ได้ จริงๆแล้ว control ได้ แต่ต้องอ๋อไปช้าๆ ไปช้าๆ ไอด้ารอเรา slow motion ไปอีก อันนี้เราไม่ได้ปรับ slow นะคะ มัน slow เอง ไป มันตกอะไรตรงนี้ โอเค ไป ตรงนี้เป็นอะไร ตายตอนจบ โอเค ผ่านแล้ว น้ำหน่อย แล้วก็ตามตามเขาไป เหนื่อยมากจังหวะนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวมองแล้วไม่เห็นเลย เฮ้ย จะตกปะเนี่ย เฮ้ย เราตกแล้วแหละ มีน้องนำนะคะทุกคน เออ เฮ้ย ฉันอะไรทำทำฉันมาฉันมาอะไรทำฉันมาทำอะไรที่นี่ น้องนำค่ะ น้องนำ อย่าชน ชน เมื่อกี้พี่ริต้าโดนตรงนี้แน่เลย เฮ้ยไม่มีอะไรแหละ เย่ ไปได้แล้ว จะไปได้ อัก อัก อ่าฮะฮะอ่า ไม่ตกตัวสุดท้ายนะ โอเค วันนี้เอาห้าสิบเปอร์เซ็นต์พอทุกคน เหนื่อย อ่ะ คืออะไรอ่ะ <laughs> คืออะไรอ่ะไปไม่ได้แล้วไงต่อ อ๋อเราต้องไป ไปข้างๆ อ้าวไปข้างๆก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะ โอเคเอาไปได้แล้ว เวียนหัวเลยทุกคน โอ้โห เส้นเล็กแค่นี้ขอร้องคิดว่าก๋วยเตี๋ยว อ๋อคือเราต้องเดินเลยทุกคนเราต้องเดินไม่เดินก็ตกค่ะทุกคนมีอยู่แค่นี้ นี่เราทำเซียนทำแบบแนะนำเด็กๆเดี๋ยวพี่ตาย เดี๋ยวก็ตายฮ่า มันจะขึ้นไปได้ไง บ้าเหรอเฮ้ยเอาเอาขึ้นไปได้ ขึ้นไปได้ไงอะ เฮ้ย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 ขึ้นไปได้ ขึ้นไปได้ไงเนี่ยอ่าฮะ อ่าฮะแล้วไงต่อ เออโอเค อ้า ยากว้าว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  ว้าว โอ้ตกใจพี่ริต้านะคะเป็นผู้นำนะคะแบบนี้ ผู้นำอีกอะ ขึ้นไม่ได้ คือไปไงอะ อ่ะคือไปไงกันนะงง เฮ้ย ทุกคน เราผ่านมาได้แล้วแบบงงๆ เราจะต้องไปกดชิปล็อกอะไรก็ไม่รู้นะคะน้องเขาบอกให้กดนะพี่ริต้าก็เลยไปกดมา ตอนนี้เรากำลังไปกันต่อแล้วนะคะ ร้อยร้อยด่านพี่ริต้าพอแล้วนะคะทุกคนร้อยด่านพี่ริต้าพอแล้วนะ พี่ริต้าไม่เอาแล้ว เราจะก้าวมาต่อกัน อี พี สองนะคะทุกคน เอ เย่ ขึ้นมาได้แล้ว เอ้ยเหนื่อยอ่ะทุกคน เหนื่อยจริงจังอ่ะทุกคนพี่ริต้าแบบ เหงื่อแตกอ่ะ ทุกคน เรามาถึงตรงนี้แล้วมีลุ้น ลุ้นตายอะดิทุกคน ไปกันได้ไงอ่ะ พี่ริต้าจะร้องไห้ เหมือนเรา จับพี่ริต้ามาทรมาน ผ่านมาได้แล้วเราเก่งมากเลยที่แบบผ่านมาได้อะทุกคน เออ ไปกันได้ไงอะ สิบปีผ่านไป ขึ้นได้แล้ว โอ้พระเจ้าจอดพระเจ้าจอด พระเจ้าจอดถ้าเราตกตรงนี้นะร้องไห้เลยเพราะกว่าจะขึ้นได้ ตอนนี้นะคะพี่ริต้าได้ตัดสินใจใช้ free skip นะคะเพราะว่า ไม่ไหวจริงๆค่ะไม่งั้นเล่นทั้งวันก็คงไม่ไม่ได้ไปอะค่ะ ใช้ความสามารถค่ะทุกคน เออไป อะไรแบบนี้อีกแล้วอ่ะพี่ลิต้าไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยทุกคน เฮ้ยไม่ได้ แบบงงๆ อะไรกันครับเนี่ย เออเกือบตายทุกคน พบเลยเลย น่ะ ไปได้แล้วอ้า ตกใจ เนี่ยต่อ อีกแล้วเหรอ โอ้ยนอ เฮ้ย เฮ้ยเราขึ้นมาแล้วแต่ว่า เราไม่รู้ เอ่อพี่ริต้าว่าเราก็คงต้องขอปิด อี พี หนึ่งแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคนคือเดี๋ยวมาต่อ อี พี สองกันนะแต่ว่าไม่ไหวแล้วจริงๆมันไปไม่ได้นะคะ วันนี้ก็คือหัวร้อนมากๆแล้วนะคะไว้วันหลังดีกว่าวันนี้คือหมดอารมณ์แล้วในการเล่นต่อ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ริต้าด้วยนะคะให้ทำคลิปใหม่ๆนะแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากให้พี่ริต้าไปเล่นด่านไหนนะคะหรือว่าอยากให้ทำ อี พี สองนะคะก็คอมเมนต์มาได้นะแล้วก็ ฝาก ไอ จี พี่ริต้าด้วยนะคะ rita underscore kitcat นะคะทุกคนจะได้มาติดตามข่าวสารนะคะว่าพี่ริต้านะคะเล่นกี่โมงนะแล้วก็เล่นแบบไหนจะได้เข้ามาเล่นด้วยกันแบบนี้นะคะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย เหนื่อยค่ะไม่ใช่หรอก